ความคืบหน้าล่าสุดในส่วนของการปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ ตั้งแต่ 1,000 บาทถึง 2,000 บาท ในปี 2567 ล่าสุดค่ะทางสสพรรคพลังประชารัฐนะคะ ก็มีการกระทู้ถามกลางสภาเลยค่ะคุณผู้ชมสำหรับการปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เป็นแบบไหนเป็นอย่างไรจะได้ในปี 2567 หรือไม่ หรือจะมีการปรับขึ้นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเมื่อไหร่อย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ
กราบเรียนประธานสภาที่เคารพกับผมนายเจือเดชศรีวิราช สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพะเยาเขต3พลังประชารัฐ วันนี้ได้แบกนำความหวังของผู้สูงอายุมาฝากท่านประธานผ่านไปยังรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องท่านประธานครับ ประเทศเรานั้นมีประชากรประมาณ 70 ล้านคน มีทั้งเด็กและผู้ใหญ่ รวมทั้งผู้ที่อยู่ในวัยชราหรือที่เรียกว่าผู้สูงอายุ ซึ่งขณะนี้มีจำนวนประมาณ 13 ล้านคน ที่ผ่านมาทุกรัฐบาลได้ให้การช่วยเหลือเป็นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ตั้งแต่ 600 ถึง 1,000 จ่ายเป็นขั้นบันได ก็พอบรรเทาความเดือดร้อนไปได้บ้าง แต่ทุกวันนี้นับวันเศรษฐกิจยิ่งถีบตัวสูงขึ้น เงินที่ได้ไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายทำให้ผู้สูงอายุจำนวนมากอยู่ในสภาพที่ยากลำบาก บางคนไม่มีลูกหลานดูแล ก็อาศัยเงินส่วนนี้แหละประทังชีวิตไปวันๆท่านประธานครับ ทุกครั้งที่มีการเลือกตั้ง บรรดาผู้สมัครต่างก็นำนโยบายของพรรคไปขายความหวัง สร้างความฝันให้กับพี่น้องชาวบ้าน ไม่ว่าเวทีเล็กเวทีใหญ่ แผ่นป้ายแผ่นพับบัตรแนะนำตัว รถแห่ประกาศไปทั่วทุกชุมชนตำบลหมู่บ้าน เพื่อต้องการคะแนนเสียง เมื่อการเลือกตั้งผ่านไปก็รวบรวมเสียงที่ได้มาจัดตั้งรัฐบาลเข้าไปบริหารประเทศ วันนี้ผ่านไปกว่า 6 เดือน นโยบายหลายเรื่องยังไม่มีใครพูดถึง ท่านทราบไหมครับว่าพวกเราที่นั่งอยู่ตรงนี้ ลงพื้นที่ครั้งไหนก็ถูกพี่น้องชาวบ้านทวงถามมาโดยตลอด พวกเราเป็นสสเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ มีหน้าที่พิจารณากฎหมายและตรวจสอบการงานของรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีอำนาจหน้าที่ไม่มีงบประมาณที่จะเข้าไปดูแลแก้ปัญหา มีอย่างเดียวคือแหกปากทวงถามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับพี่น้องประชาชน ขอฝากไปยังรัฐบาลเข้าไปนั่งบริหารประเทศ ได้โปรดระลึกนึกถึงนโยบายบนป้ายประชาสัมพันธ์ที่ผ่านมา ว่าพรรคนั้นจะให้เท่านี้ ส่วนพรรคนี้จะเท่านั้น อันนั้นดีอันนี้แจ่มเกทับบับกันอุตลุด นโยบายของทุกพรรคล้วนแล้วแต่เป็นของดีมีประโยชน์ทั้งนั้น ขออย่างเดียว อย่าให้นโยบายกลายเป็นเพียงวาทกรรม ที่นำมาหลอกขอคะแนนเสียงจากพี่น้องชาวบ้าน สุดท้ายขอฝากความหวังไปยังรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้โปรดพิจารณาจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมให้กับผู้สูงอายุด้วยครับ แม้ไม่ได้ตามที่วาดฝันไว้ อย่างน้อยในปีแรกขอให้ได้สักครึ่งราคา ได้คนละ1,000 2,000ก็กันทั่วหน้าก็ยังดี จะทำอะไรก็รีบทำชาวบ้านเขารออยู่ ขอบคุณครับ
ยังไงบ้างคะคุณผู้ชมเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยังคงเป็นประเด็นให้ได้รับความสนใจอย่างต่อเนื่อง และผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปต่างก็รอคอยสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ในการปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบถ้วนหน้าตั้งแต่ 1,000 บาทเป็นต้นไป สูงสุดอยู่ที่ 3,000 บาทจากทางรัฐบาลนะคะ คลิปนี้นำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ